เราเดินทางเข้ามาถึงคุนหมิงนะครับ ในช่วงนี้นะครับขออนุญาตแนะนำร้านอาหารในตัวคุนหมิง สักหนึ่งร้านนะครับร้านนี้เป็นร้านคุณภาพแล้วก็สะอาดปลอดภัยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำร้านอาหารในคุนหมิงนะครับ
ร้าน山间林香。
ชื่อร้านนะครับ
山间林香，กินสุกี้เห็ด
เป็นสุกี้เห็ดนะครับ ในตัวเมือง คุนหมิงนะครับ เป็นร้านขนาดใหญ่เลยนะเป็นร้านสุกี้เห็ด
เชิญทางนี้ค่ะ
พนักงานแต่งตัวน่ารักทีเดียว ส่วนใหญ่เป็นเด็กๆครับที่เข้ามาทำงานในคุนหมิงนะครับ ก็อายุไม่เกิน 25 ปีนะครับเป็นสุกี้เห็ด
三桌。
สุกี้เห็ดครับ คุนหมิงนั้นได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่อาหารอร่อยเมืองหนึ่งเหมือนเมืองต้าลี่นะครับ ผมป้อมกระบี่มือเดียวครับ ขออนุญาตรายงานตรงจาก เมืองคุนหมิงครับสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ พบกันใหม่นะครับที่ ต้าลี่ครับ